น้ำเขาเลยบ่เรียนตัวรถเมล์บ่
200 200 500เอาพอ500อยู่
นับครับ
บ่เรียนตัวรถเมล์ในบ่อุ้ยตกกระป๋องคักเนาะ
แม่เบิ่งหลานสาวได้บัดตกกระป๋องกันแม่
ตกกระป๋องคัก
โอ้ย
บ่มีเสื้อผอกกันดอก
หลานสาวก็อยากได้นะหมู่เดี๋ยวให้คุณย่า เดี๋ยวไปถามหาก่อนแฟนคลับ FC ผู้ใดสิมีกำลังใจผู้ใดสิเป็นสปอนเซอร์
ว่าแม่นสิว่าเดี๋ยวยาสิให้ดอก
โอ้ยเดี๋ยวนี้คุณย่าก็บ่มีรายได้เนาะซื่อๆอยู่
แฟนคลับ FC บ่มีผู้ใดเรียนตัวรถเมล์สิรถเมล์ตกกระป๋องวันที่10 11รถเมล์วันที่10 11รถเมล์ก็สิได้ขึ้นเวทีอยู่ถ้ามาไล่เสื้อผอกเสื้อไผ่ก็บ่มี
บอกมันตนดีแม่น้องครับผมอดบ่ได้ผมต้องซอยได้แม่
โอ้ ได้เรียนตัวรถ
โอ
ผมต้องให้น้องมันก่อน
้
ให้เจ้าลูกสาวล่ะ
ปาดมาโพดให้แท้
ขออนุญาตได้แม่
รถเมล์ก็บ่ได้เบิ่งสิว่าให้ฟังพี่น้องเสียรถเมล์เห็นเด้เสียความลำเพิ่นรถเมล์ยังบ่ได้เลย
เอ้า
มีแต่แฟนคลับซื้อให้ตัวหนึงแต่อย่าบ่ให้ไม่เลยตัวหนึง
แล้ววันนี้ให้ไผบัดนี้
ให้ลูกสาว
ให้ลูกสาวตัวเอ้าลูกสาวกับมาใหม่เนาะอันนั้นหลานก็ได้แล้วเนาะ
เห่อของใหม่บ่ อันนั้นแฟนคลับซื้อให้ไหม
เอาไปแล้วสองตัวแล้วเนี่ย
ผู้ใด
เอาไปสองตัวแล้วเนี่ยตั้ง
ผู้ใด
ควาลำเพิ่นน่ะ
มีตัวเดียวจ้า
แม่นอยู่
แมน
เนี่ย แม่ ร้าน
บ่เคยว่านั่นจักเทีย
น่าสงสารเลยได้
ว่าบ่เคยว่าแม่สุภาพให้มีแต่แฟนคลับเอาให้
ผมบ่ไหวผมต้องยกให้น้องมันแล้วนี่
ต้องให้ดิ
เอาตรงนี้ไอซอยนี่เนาะเด้อ ก็ไอซอยสนับสนุน
ซอยสนับสนุน
ก็วันที่10ก็แลกเหรียญไปอ่านกับมีคำนี้ ก็แท่งน้องแท่งนงนะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเป็นแต่สมตนเนาะ
ขอบคุณ20 บาทจากพี่ตุ้ยค่ะผู้ใดที่ เรียกโตนกะโอนมาอีกได้ค่ะหมายเลขบัญชี 4370659906 ธนาคารกรุงไทยจ้า เอามาเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ นั่งโทรมาแล้ว
น่ะเห็นบ่ สวัสดีค่ะพี่น้อง
ฮัลโหลหญิง
กลับมาพบกับช่องน้องรถเมล์สายจวดค่ะบัดนี้
ว่างไหน มาจากไหนมั่ง มาเลยมาเลยมาเลย
ผิดก่อน
อ่ะมันไม่เสียยังก่อนเสียอย่างนี้คือ
เออนั่นแหละหมายถึงว่า เออก็สิมาหาแม่สุภาพนี่มื้อนี้สิมาหาแม่สุภาพสิมาเบิ่งแนวเสื้อผอกเสื้อไผ่อีหยังก็สิมา
คือได้ยินว่าแม่สุภาพมีเสื้อผ้ายังสั่นสิบัดนี้พอดีก็มาพอกับสาวอัน
แม่น
ชาไข่มุกเอ้าเป็นจังไดคือได้ยินว่าออกคลิปออกเครือบานแฟนคลับ FC หลายแท้จังสั่นจังสี่ก็เป่าไปจ้าเนาะ
แกบอกไปตัว
เออ
ตัวกระป๋องธรรมดาเลย เฮาก็ตกกระป๋องแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นกะมีลูกสาวใหม่แล้วเพิ่นก็เลยแบบ เห่อคักเห่อลูกสาวใหม่เพิ่นบ่อันนั้นเฮา ฮอดกับเดี๋ยวนี้บ่โทรหาเลยบ่โทรหาเรา มีลูกสาวใหม่บ่โทรหาบ่สอด
บ่แม่นบ่โทรหาดอก คือย่าตอนนี้ย่าแบบว่า อยู่ไปนั่งไปกินไปนอนไปก็คิดแบบว่าทั่วโลก พี่น้องทั่วโลกคิดไปนำพี่น้องทั่วโลกคิดไปนำครอบครัวคิดไปนำพี่น้องทั่วโลก
ทวน เดี๋ยว
ช่วงนี้มันเป็นโควิดย่าก็เลยบ่สบายใจลากย่าเลยมานั่งแบบว่า ไห้คิดแล้วก็ไห้ไห้ไป เบิ่งในคลิปเด้อ
อย่าไปคิดหลายมันสิ
คิดแล้วก็ไห้บัดนี้
คันเดี๋ยวคันคิดหลายสิเว้าสิให้ฟังซุ่ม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 คันคิดหลายนี่ตีนกามันสิขึ้นเด้นั่นนั่น
มันขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้ว
ตีนกาสิขึ้นเหี่ยวก็สิเหี่ยวย่นก็สิย่นเด้อนะ
พอดีเว้าไปเว้ามาบัดนี้ก็สะอื้นสะออนอ่อนซ่อนเจ้าของ
เออ
บัดนี้เลยบ่มี คิดไปคิดมาแล้วบัดบ่มีผู้มาหาบัดนี้บ่มีคนคบ อีหลี บ่มีผู้มาหาหยังบ่มีคนคบย่าแหมย่าก็เลยน้อยใจ น้อยใจแบบว่าบ่มีคนมาหาบ่มีคนคบ
ว่า บ่มีคนคบ
ลูกก็คือหลายหลานก็คือหลาย พี่น้องก็คือหลายอยู่แต่ว่ากูคืออยู่คนเดียวเนาะ โลกใบนี้มีตัวเองคนเดียว
เดี๋ยวนี้สิบอกฟังเขาบ่มาหากันดอก
นี่
เขาก็ไปหากันบ่ได้
โอ้
คันมาหากันมันสิเขาไปหาเจียเขาไปหม่องอื่นมาถ้าเจียเพิ่นเขาเป็นหยังมาเขาสิฮู้บ่ว่าเขาติดบัดนี้
อันนี้บ่แม่นหยังเดะข่อย
เทื่อมันสิออกอาการ
ก็เลยน้อยใจบัดนี้ข่อยเลยน้อยใจว่าเออ ลูกหลานกูคือหลายอยู่กูคือมีอยู่คนเดียวเนาะแสดงว่าคนเบิดโลกนี่มีข่อยผู้เดียว โลกใบนี้มีเราคนเดียวก็เลยอยู่แบบว่างๆดี
ไปว่าอยู่ผู้เดียวหนูได้สะ อยู่กับหนูไง
ว่างว่างดี
หนูยังว่าโตใหญ่แท้
บัดนี้คิดไปคิดมาแล้วก็
คิด
ไห้เด้บัดนี้ไห้
เออคิดก็ให้คิดไปซะละ เด้เด้เสียงรถผู้ใดมานั่น เอาคือวินเป็นกล่องคือเป็นหมุนหมุนก่อคือเป็นวินวินไล่ไล่ตา
เสียงรถ
โอ้ยผู้ใดเราซากไข่บุกเพิ่นมาแล้ว ลูกสาวเพิ่นมาเนาะเพิ่นก็สิ
ว้าอย่างสวยเลย
ลืมเฮาเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปหันไปดูหันกล่อง
เห็นรถไม่ใครบ้าง
เอ้า ปาด
เพิ่งเฮ็ดธุระแล้วจ้ะ
น้องหญิงต้องอยู่อีกโดนแสดงวันเพิ่งมีคนจมหาน้องหญิงนี่ ไอ้เสื้อขัดใจน้องหญิง
เอาไปหาเอานางนี่ล่ะมานางลูกมานางนี่นั่งนี่ก็ได้นี่นั่งนี่
เฮ้ยเฮ้ยลูกสาวเพิ่นมาแล้วล่ะเอ
พูด
ก็เป็นหยัง
อลูกสาวเพิ่นมาเพิ่นเอานาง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 พะนาเพิ่นว่า
แม่ ผมเอาหนังได้แม่ เอาหนังก่อนแม่
เอาข้าวข้าวเอาข้าว
น้ำก่อนแม่
ปาดข่อยนั่งข่อยมาเตือนโดนน้ำขวดหนึงข่อยก็บ่ได้กิน
จังสี่ล่ะคนมันสิดังไปหนา
เออคุณน่ะคันลูกสาวเพิ่นมาคุณน่ะ เอา
ห่างกันเท่าไหร่ก็
ตัวกระป๋องเลย
ระยะห่างเท่าไหร่
อะไรเมตรหนึ่ง
ห่างกัน 1 เมตรเด้อ
แม่แม่แม่
ลูกกสิตอนแล้ว
แม่น้ำแม่ น้องหญิงน้ำ
ขอบคุณค่ะ คือเอามาสองขวดน้ำ
หัวก็ คือว่ารถเมียหูจักทางเนาะน้องเขาบ่จักแน่เนาะก็ธรรมดา
เอาคือว่าเป็นลูกสาวอยู่ คือบ่สิบ่หูจัก
อันนี้ก็หลานสาวก็หากินเองเนาะหากินเองนะกันเองเนาะอันนี้เพิ่นก็เป็นแบบว่าทางอื่นจังซี่แหม
นี่แหละ นี่แหละพี่น้อง คันละลูกหลานสาวมาบ่หาให้กินมึงลูกสาวมาพุ่นธรรมดาล่ะเฮาตกกระป๋องแล้ว เฮาตกกระป๋องแล้วเพิ่นบ่สนใจ
อันอีหลาไปไสมาก่อน
ไปเฮ็ดธุระแต่ละก็ไปเฮ็ดฟันแล้วไปซื้อของหลายหลายหม้อ้งเลยแม่มื้อนี้
โอ มื้อนี้บ่ได้ขายหยังตัวนี้
จ้า
อืม
มี FC อั่น
มาอยู่ไปซื้อน้ำมาหันบ่มีไผเปิดร้าน
แม่นจ้ะ
เออยังว่า
มี FC ทักหาหลาย
มื้อนี้คิดอยากอยู่เด้มื้อนี้มันคิดอยากกินนั่นขนมปังก็เลยโอ๊ย
มี FC อยู่มี FC เขาใจอยู่
ลูกสาว
จ้ะ
ก็เลยบ่อยู่บัดนี้เลยบ่ได้กินซ้ำอยากซื่อๆ
อันนี้ก็ มีคือกันจ้ะ ที่แรกเพิ่นก็ทักมามื้อนี้ก็เลยเป็นมื้ออื่น
มื้อรุ่นจั่งกินก็ได้ดอกเนาะ
จ้า
เอามื้ออื่นว่างบ่ซั้น
มื้ออื่นกัน
น่ากับคนเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อืมอ๋อ
มื้ออื่นวันที่เท่าใด
ได้ยินข่าวว่าสะใภ้เด้
เอาวันที่ 10บ่
จ้า
สะใภ้อ๋อโอ้
มีออเดอร์อีก30แก้ว50 แก้วมื้ออื่น
เอออ๋อแต่ว่าก็ถ้าขายอยู่แม่นบ่
จ้าขาย
โอ้
ก็ว่าสิเก็บร้านประมาณ 5 โมงแลง
ขายขายค่ะโอ้อย่าลืมขนมปังเด้อจักกล่องก็ได้
โอ้ยไก่ย่างมันนี่ต้องอยู่ว่าเนาะ
จ้า
ขนมปังมาให้แม่สุภาพจักกล่องก็ได้ดอก
ได้จ้าได้ได้จ้าเดี๋ยว
อันสมมุติว่าจั่งซี้แหม เดี๋ยวนี้แม่สุภาพก็นั่งไปนั่งมามาคิดแล้วเอา FC เพิ่นก็โทรมาเพิ่นก็โทรมาแล้วเพิ่นก็อยากคุยว่า เรื่องนี่ล่ะเรื่องลูกสาวนี่ล่ะ
เพิ่นสิคุยเรื่องลูกสาว
เพิ่นเห็นในคลิปในเคิบ ว่าอั่น ลูกสาวจั่งซั้นจั่งซี้เดี๋ยวนี้ก็มีชื่อมีเสียงแหน่แล้วล่ะผู้นั้นก็เอิ้นผู้นี้ก็เอิ้นซั้นเดะว่าเห็นว่าหน้าตาไคแหน่ เว้าดีเว้าม่วนสวยก็เลยว่าเออก็ลูกสาวข้อยนี่ล่ะซั้นดอก อันสาวชาไข่มุกก็บ่แม่นธรรมดาเดะลูกสาวข้อยนี่ล่ะเดี๋ยวจักหน่อยข้อยก็สิเอามาเป็นดาราช่องก็เลยว่าจั่งซี้นางเอกช่อง
โพดพ่อบอกว่าบอกแตง
อืม เอาบัดนี้เพิ่น FC เพิ่นก็เลยว่ามีแนวสิอันแบบว่าอยากให้อีหล่าแหม
จ้า
อยากให้อีหล่าเพิ่นนั่น เพิ่นว่าเพิ่นมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆแต่ว่าอั่น ถึงแม้จะน้อยแต่มันก็มาก คุณค่า เพิ่นมีน้ำใจเพิ่นฮัก เพิ่นอยากส่งเสริมอยากให้อีหล่านี่คือแม่เว้าอยู่ศาลามื้อนั้นแม่นบ่ตัวจำได้บ่
จ้า
แม่เว้าอยู่ศาลามื้อนั้นว่าอั่น สิเอามาเป็นนางเอกคู่แอนอรดีคันสมมุติว่าอยากให้หนุ่มโจทาบทามหนุ่มโจเว้าไป
จ้าแน่อยู่จ้า
<laughs> หนุ่มโจทาบทามแล้วบ่
จ้าแน่อยู่
เออนั่นล่ะหนุ่มโจทาบทามแล้วแม่ก็เลยว่าอยากให้นางมาเป็นนางเอกคู่แอนอรดี สมมุติว่าคันมานี่ก็บ่ว่าแต่แอนละแอน
เอากับรถเมล์เด้
เอารถเมล์รถหมาก็อยู่ส่วนรถเมล์เนาะ
โอ้ธรรมดาล่ะ
อันนั้นรถถังก็อยู่ส่วนรถถัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่สิไปสิลาออกได้บ่
เอาสิลาออกเฮ็ดหยัง
สิไปเฮ็ดครัวนำแม่ยายนุ่ย
เอา รถถังก็อยู่ส่วนรถถังอันนี้
บ่ สิไปเฮ็ดครัวซอยแม่ยายนุ่ย
บ่มีบ่ยากดอกครัวเขาเยอะแยะ
ใส่สุดบ่ได้เหรอแม่
ใส่สูทบ่ได้ก็เจ้านายก็เป็นตัวตลกก็ได้ตัว
เออเนาะคืออยู่
เอาสินจุ่มแล้วก็ขึ้นไปโลดตลกง่ายๆคือไม่ใช่กวางน่ะ
เนาะเอ้ ยนั่นเด็ดตัวขาดตัวร้ายความเลิศ
สิไปยากอีหยังบ่ได้ยากเด้ล่ะ
<laughs>
ผู้เขาเจ้ามาใหม่ก็ให้เขาเจ้ามีส่วนให้เขาเจ้ามีความคันเขาเจ้ามีความสามารถแม่เห็นอยู่เห็นนี่ล่ะเต้นอยู่ เต้นอยู่ในคลิป
โอ้ยิ้มปุ้ย
เมื่อคืนก็ไปออกรายการ
โอ้ แต่ว่าคนก็เบิ่งหลายอยู่เด้คนก็เบิ่งนาง
จ้ะ
หาทางเหนือ
อยู่ว่าประมาณนี้
สวยเนาะ
คนก็เบิ่งว่ามีความสามารถแต่ว่าตีแต่ว่าลำบ่ทันได้เป็นแต่ว่าเต้นเป็นแต่ว่าฟ้อนก็ต้องหัดอีกถ้าสมมุติว่าแต่ว่า
แม่นจ้ะ ก่อนต้องหัดจ้ะ
มักบ่
มักไอ้มักมักมัก
มักร้องมักรำมักแสดงขึ้นเวที
มักจ้ะมักแต่ทางเต้นมากกว่า เป็นหลัก
แต่ว่าคันสมมุติว่ามาให้หัดร้องหัดรำนี่หนูจะเอาบ่ล่ะ ก็สิหัดอยู่แม่นบ่
กะ จ้ะ
คือหน้าตาก็ได้หุ่นก็ได้แล้วแววก็มีความสามารถเหลือแต่ความสามารถว่า สิหัดฟ้อนหัดรำก็โอเคแต่ว่าบ่ทันได้ยินเสียง
ก็สิเสียงม่วนอยู่ล่ะ
แค่ว่า แล้วต่อไปอาการเว้าการจานางอีหยังก็
เนื้อเสียงดีอยู่ เอาลองได้จักเพลงบ่คั่น
ครบทุกอย่างแล้ว ร้องเพลงได้จักเพลงบ่
ยัง
ยังจ้ะยัง
คือบ่ให้ร้องจักเพลงนะ
ยังบ่ทันได้ร้องบ่
ติ
ยังจ้ะยัง
น่ะที่กูปิดไว้
อ๋อ
โอ้
เอาลองแต่คำขึ้นต้นบ่ได้ติ
ทำไมร้องไว้เพิ่นให้ร้องเพลงซะ
สร้างสร้างสร้างน้องเคยเห็นสร้างหรือเปล่า
ร้องเพลงชาติได้บ่ซั่น
เอาธรรมดา
เอาจั่งซี้เอาจั่งซี้เพราะว่ามื้ออื่นก็พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็สิอยากเบิ่งอยู่ดอกว่าคันมีแนวเซอร์ไพรส์เนาะ
โอ้มื้ออื่นขึ้นเวทีตอนนี้แม่
คันมีแนวเซอร์ไพรส์หนูก็
ก็ต้องท่าติดตาม
ใช้ความสามารถหนูว่าสิมีความสามารถได้ส่ำใดว่าเฮ็ดอิหยังแหน่จั่งใดแหน่คือคันไอ้โจเลาอันคันหนุ่มโจเลาเป็นคนทาบทามแล้วแม่ก็เห็นด้วย เห็นด้วยอยู่แต่ว่า บ่ให้อันนั้นเด้ ดาราก็ต้องมาเป็นดาราช่องข่อยเด้แม่สุภาพจองแล้วเด้
เอา
จองมาเป็นลูกสาวแล้วเด้
ล่าสุดแย่งซึกแย่งชิงนั่งกันแล้ว หยาดข่อยน้ำแน่หยาดข่อยน้ำแน่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้แฟนคลับ FC กำลังสนใจคันว่าสาวชาไข่มุก
นี่ค่ะ
เดี๋ยวจักหน่อยสิเป็นสาวขายข้าวหมูย่าง
เอารถ
นี่ค่ะแม่
ขอเปลี่ยนก่อน
เอา รถเมล์รถหมาบ่ยากดอกหลานสาวนี่ เพราะว่า มันเป็นของว่า อิหยังก่อเพิ่นเอิ้นว่าหยังก่อ
ของตายตัว
อย่าว่าได้ของตายนะ
ของตาย
บ่ คือแบบว่ามันอยู่โตแล้ว
อืม
อันนี้เพิ่นมาใหม่
อยู่ดี
อันนี้อยู่โต
อยู่ตัวดีได้แล้วเนาะเอาดอกกันนี้นะ
เพิ่นว่าเฮาตายโตแล้วพี่น้องเขาว่าหลานสาวมาใหม่
คือนางอยู่ตัวแล้ว
เอ้ยเอียงก่อนลูกสาวมาใหม่
โอ้มื้ออื่นคือสิได้มาหลายแท้
รถเมล์อยู่โตแล้ว
FC ก็สิบ่ให้กำลังใจหลายอยู่ติ
ปาด แบ่งมาทางนี้จะเคิงเด้อพี่น้องเด้อ
แบ่งให้รถเมล์รถหมานำเด้อ
แบ่งให้จะเคิงในทางนี้ท่านใด FC ท่านใดโอนมาอยู่พี่น้องผู้ใดท่านใดโอนมาโอนมาเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวรถเมล์ก็สิไปแล้ว
ผู้ใดสิให้ก็ให้เด้อ
ไปดอกลูกสาวเพิ่นมาแล้ว สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้รถเมล์นำเด้อพี่น้องเด้อ และอย่าลืมเด้อค่ะ 437-0659906 กรุงไทย
หลานสาวก็สิว่าเจ้าของตกกระป๋องก็สิน้อยใจว่าย่าบ่สนใจหรือเปล่า
บ่สนใจ บ่สนใจรถเมล์เลย คุณย่าบ่สนใจแล้ว รถเมล์ไปแล้ว บ่มีไผสนใจ ตกกระป๋องแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง